คุณรู้ไหมว่า ประเทศที่ครั้งหนึ่ง เคยครอบครองโลกหนึ่งในสามอย่างสเปน วันนี้ต้องเผชิญบทเรียนเศรษฐกิจครั้งใหญ่ และนี่คือเรื่องราวที่สอนเราได้มากกว่าหนังสือเรียนเล่มไหน คุณกำลังฟังพอดแคสต์จากช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่จะพาคุณไปเรียนรู้เรื่องราว mindset การเงิน และแรงบันดาลใจจากทั่วโลก สเปนเคยเป็นจักรวรรดิที่มีอาณานิคมมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลก จากอเมริกาใต้ถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความมั่งคั่งไหลเข้ามาไม่หยุด ทองคำ เงิน และทรัพยากร แต่สิ่งที่น่าสนใจคือทำไมประเทศที่ร่ำรวยมหาศาล ถึงยังต้องล้มเหลวทางเศรษฐกิจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคุณมีเงินไหลเข้ากระเป๋าทุกวันจากที่อื่น โดยไม่ต้องทำงานเพิ่ม วันหนึ่งคุณจะเริ่มคิดว่า ฉันไม่ต้องสร้างอะไรเองหรอก และนี่คือสิ่งที่เกิดกับสเปนในยุคล่าอาณานิคม พวกเขาพึ่งพาทรัพยากรจากอาณานิคม แต่ไม่สร้างระบบเศรษฐกิจที่ยั่งยืนในประเทศตัวเอง บทเรียนนี้ชัดเจนมากครับ ถ้าเราอยากมั่งคั่งจริง เราต้องไม่พึ่งโชค ไม่พึ่งทรัพยากรที่ได้มาเฉยๆ แต่ต้องลงทุนในระบบ วินัย และการเรียนรู้ เพราะสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้เศรษฐกิจหรือชีวิตส่วนตัวของเรายั่งยืน สเปนเคยยิ่งใหญ่ แต่ก็ล้มหลายครั้ง สิ่งที่เขาสอนเราคือ ความมั่งคั่งชั่วคราวไม่เคยช่วยใครรอด มีแต่การสร้างรากฐานที่มั่นคงเท่านั้น ที่ทำให้ประเทศหรือแม้แต่ตัวเราอยู่รอดในระยะยาว ถ้าคุณได้แง่คิดจากตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้
คุณเชื่อไหม แค่ฟุตบอล ศิลปะ และแฟชั่น ก็ทำให้ประเทศอย่างสเปน สร้างเงินพันล้านยูโรได้ทุกปี คุณกำลังฟังพอดแคสต์จากช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่จะพาคุณไปเรียนรู้ mindset การเงิน และบทเรียนเศรษฐกิจจากทั่วโลก สเปนไม่ได้มีแค่ประวัติศาสตร์ล่าอาณานิคม แต่เขาเปลี่ยนวัฒนธรรมที่มีอยู่แล้ว ให้กลายเป็นสินทรัพย์ทางเศรษฐกิจ ฟุตบอลที่เรารู้จักกันดี เรอัลมาดริด บาร์เซโลนา ไม่ได้แค่สร้างแฟนบอล แต่สร้างเม็ดเงินมหาศาลจากการท่องเที่ยว เสื้อผ้า และลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด ลองจินตนาการดูครับ คุณบินไปบาร์เซโลนาเพื่อดูทีมโปรด คุณจ่ายค่าตั๋วสนาม ค่าที่พัก ค่าอาหาร และซื้อเสื้อทีมอีกหนึ่งตัว เงินทุกบาทที่คุณใช้กลายเป็นรายได้ให้กับเศรษฐกิจสเปนทันที บทเรียนคือ ถ้าคุณมีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อย่ามองข้าม ไม่ว่าจะเป็นทักษะ งานอดิเรก หรือความสนใจ มันอาจกลายเป็นสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ให้คุณได้มากกว่าที่คิด ฟุตบอล ศิลปะ และแฟชั่นของสเปน ไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่มันคือระบบเศรษฐกิจจริง ๆ ที่หล่อเลี้ยงประเทศ และนี่คือเหตุผลที่เราควรมองหาสิ่งที่ตัวเองมีค่า แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นรายได้ ถ้าคุณชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดซีรีส์ สเปน วัฒนธรรมสู่ความมั่งคั่งในตอนต่อไป
คุณรู้ไหม การท่องเที่ยวของสเปนสร้างรายได้มากกว่า หนึ่งแสนล้านยูโรต่อปี ทั้งหมดมาจากชายหาด สถาปัตยกรรม และวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนใคร ยินดีต้อนรับสู่ ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องพอดแคสต์ที่พาคุณเรียนรู้ mindset เศรษฐกิจ และแรงบันดาลใจจากทั่วโลก สเปนไม่ได้ขายแค่สถานที่ แต่เขาขายประสบการณ์ที่คนทั้งโลกอยากมาสัมผัส จากแสงแดดบนชายฝั่งคอสตาเดลซอ ไปจนถึงความยิ่งใหญ่ของมหาวิหารซากราดาฟามิเลียในบาร์เซโลนา ลองคิดภาพ นักท่องเที่ยวคนหนึ่งเดินเล่นบนชายหาด จองโฮมแรม กินอาหารทะเลพื้นเมือง และซื้อตั๋วเข้าชมพิพิธภัณฑ์ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั้นไม่ได้หยุดที่บริษัทเดียว แต่กระจายไปทั่วทั้งระบบเศรษฐกิจสเปน สิ่งที่เรานำมาปรับใช้ได้คือ ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งใหม่เสมอไป แต่ต้องรู้จักเล่าเรื่อง และออกแบบประสบการณ์ให้คนอยากกลับมาอีก นี่คือการเปลี่ยนสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ให้กลายเป็นรายได้ยั่งยืน การท่องเที่ยวคือหัวใจเศรษฐกิจสเปน และเป็นตัวอย่างชัดเจนว่า สิ่งธรรมดาที่เรามองข้าม อาจสร้างรายได้มหาศาล ถ้าเรารู้จักพัฒนาและเล่าเรื่องให้โดนใจ ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจากตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปในซีรีส์ สเปน วัฒนธรรมสู่ความมั่งคั่ง
อาหารและไวน์ของสเปนไม่ใช่แค่ความอร่อย แต่มันคืออุตสาหกรรมพันล้าน ที่พาสเปนขึ้นแท่นประเทศผู้ส่งออกไวน์รายใหญ่ที่สุดของโลก คุณกำลังฟัง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องพอดแคสต์ที่หยิบเอา mindset และโมเดลเศรษฐกิจจากทั่วโลก มาถอดรหัสเป็นบทเรียนให้คุณ ในสเปน อาหารไม่ใช่เพียงสิ่งที่กินเพื่ออิ่ม แต่คือวัฒนธรรมและธุรกิจที่สร้างมูลค่าเพิ่มมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นทาปาสที่เรียบง่าย หรือแฮมอิเบริโกที่ขึ้นชื่อในระดับโลก สมมุติว่าร้านอาหารท้องถิ่นเล็กๆ ในมาดริดขายทาปาสจานละ สาม ยูโร แต่พอนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามา พวกเขาพร้อมจ่ายมากขึ้น เพราะนี่ไม่ใช่แค่อาหาร แต่มันคือประสบการณ์การใช้ชีวิตแบบสเปน สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้คือ อย่าแค่ขายสินค้า แต่จงขายคุณค่าและประสบการณ์ที่คนจะจดจำ นี่คือเหตุผลที่ไวน์สเปนถูกส่งออกไปกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก อาหารและไวน์คือซอฟต์พาวเวอร์ของสเปน ที่ไม่เพียงทำให้ผู้คนอิ่มท้อง แต่ยังสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนและชื่อเสียงระดับโลกให้กับประเทศ ถ้าคุณชอบบทเรียนจากตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปในซีรีส์ สเปน วัฒนธรรมสู่ความมั่งคั่ง
ฟุตบอลของสเปนไม่ใช่แค่กีฬา แต่มันคืออุตสาหกรรมพันล้านที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และสร้างชื่อเสียงให้ประเทศทั้งโลกจดจำ ยินดีต้อนรับสู่ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องพอดแคสต์ที่หยิบ Mindset และโมเดลเศรษฐกิจจริงจากทั่วโลก มาถอดบทเรียนเพื่อใช้สร้างชีวิตการเงินและความสำเร็จให้คุณ ฟุตบอลในสเปนไม่ได้หยุดอยู่ที่คำว่ากีฬา แต่มันคือธุรกิจระดับโลก สโมสรอย่างบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดคือแบรนด์ที่มีมูลค่านับพันล้านยูโร และทำให้ฟุตบอลกลายเป็นหนึ่งในเสาหลักเศรษฐกิจของประเทศ สมมุติว่าแฟนบอลจากเอเชีย บินไปดูเกมเอลกลาซิโกที่มาดริด เขาไม่ได้ใช้เงินแค่ค่าตั๋ว แต่ยังมีค่าที่พัก ค่าเดินทาง ค่าอาหาร และของที่ระลึก เงินที่หมุนเวียนจากการดูฟุตบอลหนึ่งนัด สามารถสร้างรายได้ให้ทั้งเมืองได้หลายร้อยล้านยูโร บทเรียนสำคัญคือ อย่าแค่ทำสิ่งที่เรารัก แต่ต้องหาทางเปลี่ยนมันให้กลายเป็นระบบเศรษฐกิจ ฟุตบอลสเปนไม่ได้แค่จัดเกมการแข่งขัน แต่สร้างประสบการณ์ และทำให้แฟนบอลจากทั่วโลกยอมเดินทางมาหาพวกเขา ฟุตบอลในสเปนจึงเป็นตัวอย่างการเอา passion มาพัฒนาให้กลายเป็นอุตสาหกรรม ที่ยั่งยืนและแข็งแรง จนไม่ว่าใครก็ต้องยอมรับว่า ฟุตบอลเท่ากับพลังเศรษฐกิจที่แท้จริง ถ้าคุณชอบบทเรียนตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อฟังต่อใน อี พี ถัดไปของซีรีส์ สเปน วัฒนธรรมสู่ความมั่งคั่ง
วิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันแปด ทำให้สเปนล้มทั้งประเทศ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือ พวกเขาลุกขึ้นมาอย่างไร คุณกำลังฟัง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องพอดแคสต์ที่พาคุณเรียนรู้ Mindset และบทเรียนทางเศรษฐกิจจากทั่วโลก เพื่อใช้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างความมั่งคั่งของคุณเอง วิกฤตการเงินโลกปี สองพันแปด ไม่ได้กระทบเฉพาะอเมริกา แต่สเปนคือหนึ่งในประเทศที่เจ็บหนักที่สุด อัตราการว่างงานพุ่งเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ธุรกิจเล็กๆ ปิดตัวเป็นแถว และภาคอสังหาริมทรัพย์ล่มสลายอย่างสิ้นเชิง ลองนึกภาพว่า คุณทำงานก่อสร้างบ้านในมาดริด จู่ๆโครงการหยุดชะงัก คนซื้อบ้านขาดสภาพคล่อง บริษัทที่คุณทำงานอยู่ต้องปิดตัว คุณกลายเป็นคนตกงานทันที และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับชาวสเปนนับล้าน
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ วิธีที่สเปนลุกขึ้นมาใหม่ หนึ่งคือการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ จากที่เคยพึ่งพาอสังหาริมทรัพย์เป็นหลัก ก็หันมาส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยว อาหาร และพลังงานสะอาด สอง คือเน้นนวัตกรรม และผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่กลายมาเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจแทน บทเรียนคือ ต่อให้คุณเจอวิกฤตหนักแค่ไหน อย่าพยายามกอบกู้ด้วยสิ่งเดิมๆที่พาคุณมาถึงจุดล้มเหลว แต่จงมองหาโอกาสใหม่ และสร้างเสาหลักใหม่ให้กับชีวิตและธุรกิจของคุณเอง ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจากตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อฟัง อี พี ถัดไป ที่เราจะพูดถึง Soft Power ของสเปน และการสร้างธุรกิจจากฟุตบอล
ฟุตบอลสเปนไม่ได้เป็นแค่เกมในสนาม แต่มันคือธุรกิจพันล้านที่สามารถเปลี่ยนทั้งเมืองและยกระดับเศรษฐกิจประเทศ คุณกำลังฟัง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องพอดแคสต์ที่ถอดรหัส Mindset และโมเดลเศรษฐกิจจากทั่วโลก เพื่อนำมาใช้สร้างแรงบันดาลใจและความมั่งคั่งให้กับคุณ สโมสรฟุตบอลในสเปน อย่างเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา ไม่ใช่แค่ทีมกีฬา แต่เป็นแบรนด์ระดับโลกที่ทำรายได้มหาศาล จากลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด ตั๋วเข้าชม สปอนเซอร์ และสินค้า merchandise สมมุติว่านักท่องเที่ยวจากญี่ปุ่นบินไปบาร์เซโลนาเพื่อชมเกมในคัมป์นู เขาซื้อตั๋วเข้าชม กินอาหารท้องถิ่น พักโรงแรมในเมือง และซื้อเสื้อทีมกลับบ้าน เงินที่ใช้ในทริปนั้นไม่ได้เข้ากระเป๋าสโมสรอย่างเดียว แต่หมุนเวียนทั้งระบบเศรษฐกิจในท้องถิ่น สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้คือ ถ้าอยากสร้างธุรกิจให้เติบโต อย่าคิดแค่รายได้ตรงๆ แต่ให้สร้างระบบนิเวศ ที่ทำให้ธุรกิจหลักของคุณ ดึงดูดรายได้เสริมจากบริการและประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ฟุตบอลสเปนจึงไม่ใช่เพียงความบันเทิง แต่มันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่สร้างรายได้มหาศาล เปลี่ยนเมือง เปลี่ยนเศรษฐกิจ และทำให้สเปนเป็นประเทศที่โลกจับตามอง ถ้าคุณชอบบทเรียนวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อฟัง อี พี ถัดไป ที่เราจะพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ของสเปน ผ่านวงการบันเทิง
ลากาซาเดปาเปน โรซาลีอา เปเนโลเป ครูซ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่มันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้โลกทั้งโลกหลงรักสเปน ยินดีต้อนรับสู่ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องพอดแคสต์ที่พาคุณถอดรหัส Mindset และกลยุทธ์ความสำเร็จจากทั่วโลก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณ
อุตสาหกรรมบันเทิงของสเปนกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ซีรีส์ดังอย่าง La Casa de Papel หรือ Money Heist ถูกดูในกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศผ่าน Netflix ขณะที่ศิลปินอย่างโรซาลีอากำลังพาเสียงเพลงฟลาเมนโกผสมฮิปฮอปกลายเป็นกระแสระดับโลก ลองจินตนาการว่ามีวัยรุ่นไทยคนหนึ่งดู Money Heist บน Netflix เขาอินกับตัวละคร Professor ร้องเพลง Bella Ciao และอยากบินไปสเปนเพื่อสัมผัสบรรยากาศจริง นี่คือพลังของ Soft Power ที่เปลี่ยนความชอบเป็นการท่องเที่ยว และเป็นรายได้ทางเศรษฐกิจ สิ่งที่เราควรเรียนรู้คือ Soft Power ไม่ได้มาจากการบังคับ แต่มันมาจากการทำให้คนรู้สึกอิน และหลงรัก ถ้าธุรกิจหรือคอนเทนต์ของคุณสามารถสร้างอารมณ์เหล่านี้ได้ มันก็จะกลายเป็นพลังดึงดูดที่แข็งแกร่ง โดยไม่ต้องใช้โฆษณาแม้แต่น้อย สเปนพิสูจน์แล้วว่า วัฒนธรรมและความบันเทิงไม่ได้มีแค่คุณค่าทางใจ แต่มันสามารถกลายเป็นสินทรัพย์ทางเศรษฐกิจ ที่สร้างทั้งชื่อเสียง รายได้ และโอกาสใหม่ ๆ ให้ประเทศ ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจากตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อฟังตอนสุดท้าย ที่เราจะสรุปภาพรวมทั้งหมดของซีรีส์ สเปน ความคิดสร้างสรรค์ บวกวัฒนธรรม เท่ากับพลังเศรษฐกิจ
อาหารปาเอลยา ศิลปะปิกัสโซ ฟุตบอลบาร์เซโลนา และเรอัลมาดริด ซีรีส์อย่างลากาซาเดปาเปล ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือเอกลักษณ์ของสเปนที่ถูกแปลงเป็นพลังเศรษฐกิจ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ซีรีส์ตอนนี้คือการสรุปภาพรวมจากทั้งหมด เก้า ตอน เกี่ยวกับความมั่งคั่งสเปน และบทเรียนที่เราสามารถนำมาใช้ได้จริง ตลอด แปด ตอนที่ผ่านมา เราเห็นว่าสเปนใช้วัฒนธรรม ความคิดสร้างสรรค์ และเอกลักษณ์เฉพาะ มาเปลี่ยนเป็นเงินและชื่อเสียงระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว ฟุตบอล อาหาร หรือแม้กระทั่งซีรีส์ Netflix สมมุติคุณมีบริษัทร้านกาแฟเล็กๆ คุณอาจคิดว่าต้องแข่งด้วยราคา แต่ลองดูสเปน เขาไม่ได้ขายแค่อาหารหรือฟุตบอล เขาขายเอกลักษณ์ ถ้าคุณใส่เอกลักษณ์เฉพาะของคุณลงไปในธุรกิจ นั่นแหละคือซอฟต์พาวเวอร์ที่จะดึงลูกค้าเข้ามาเอง บทเรียนจากสเปนมี สาม ข้อหลักๆ หนึ่ง หาความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง สอง เล่าเรื่องให้โลกฟัง และ สาม เปลี่ยนเรื่องนั้นให้กลายเป็นมูลค่า ไม่ว่าจะเป็นสินค้า บริการ หรือคอนเทนต์ สเปนสอนเราว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นประเทศใหญ่ แต่ถ้าคุณมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน และรู้วิธีแปลงมันให้กลายเป็นเศรษฐกิจ คุณก็สามารถยืนหนึ่งบนเวทีโลกได้เหมือนกัน ขอบคุณที่ฟังซีรีส์สเปน ความคิดสร้างสรรค์บวกวัฒนธรรมเท่ากับพลังเศรษฐกิจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดซีรีส์ใหม่ๆ ที่จะพาคุณไปรู้จักความมั่งคั่งจากประเทศอื่นๆ ทั่วโลก และพบกันในซีรีส์หน้า ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย